ไหนอะไรยังไง Love at First Sight เป็นยังไง
อ่ะเริ่มจากอ่าฝั่งฝั่งน้องไตเติ้ลน้องเอิร์ธบ้างอ่ะ
ของเรานี่เจอกันก่อนซีรีส์นานแล้วครับ
อุ้ยจริงเหรอ
เจอกันนานมาก
ทำไมอ่ะไปเจอเจอกันได้ไงเจอกันได้ไง
ให้ให้เขาตอบดีกว่า
เจอกัน
อืม
ง่ายๆครับผม
เหม็นจังเลยอ่ะ
เหมือนความลับ
เจอกันที่สยามครับ
อ่า อ่ะแล้วแล้วรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นนานไหม
แล้วยังไงต่อ
ก็วันนั้นเป็นวันที่รู้จักกันวันแรกครับพอดีมีอ่าเขารู้จักกับรุ่นพี่เราแล้วเขาก็
ถ่าย
มาเจอมาถ่ายรูปเล่นกันแล้วก็เจอกัน
อ่า ครับก็เลยก็เลยได้เป็นวันแรกที่รู้จักกันแล้วก็ร่วมงานกันมาจนถึงวันนี้ถูกไหม
ตอนแรกยังไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกันเลยเนาะแค่รู้สึกรู้สึกว่า
อ้าวเหรอ
อ๋อ
แบบเป็นรุ่นพี่เรา แต่ตอนแรกเจอเขาครั้งแรกอะเราเราคิดว่าเขาอายุน้อยกว่าเราด้วย
อ่า ใช่ฉันก็รู้สึก
เพราะผมจำได้ผมเจอเขาครั้งแรกอะผมอะกำลังกินข้าวอยู่อยู่ที่สยาม
อ่า อ่า
แล้วเขาเดินเข้ามาพอดีผมนึกว่าเขาเป็นรุ่นน้องแล้วผมบอกว่า ไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ
ใช้ตั้งแต่
ใช้พี่เขาอีก
มีออร่าของการติดใช้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันอ่ะแล้วก็ได้มาร่วมงานกันวันนี้อ่ะคู่ต่อไปกันว่าเป็นน้องมาร์คกับน้องกันบ้างลูกอ่ะ
อ๋อ
ฝั่งนี้นะครับผม
ครับ
เขายังไม่ได้พูดเลย เสียงในคอมากันแล้ว
ก็ผมกับพี่การเนี่ยเจอกันโดยบังเอิญ
อ่ะถามจริงเป็นเธอไปเจอคนคนหนึ่งก็จะบอกว่าอ๋ออีนี่ใส่เสื้ออันนี้กางเกงสีนี้รองเท้าเบอร์นี้ใครจะจับนึกออกปะเออนี่คือเขาใส่ใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน
นั่นน่ะสิ ใครจะเออเขาใส่ใจไง แสดงว่าต้องอ่ะไปพูดต่อไป
อ่ะต่อมาน้องมีนน้องแปลนบ้างครับ
คงต้องใช้เวลานึกสักหน่อยว่าเราเจอกันมาค่อนข้างนานแล้วฮะ
อ๋อ
ต้อง พาทุกคนย้อนไปเมื่อสามสามปีที่แล้วครับผม
สามปีที่แล้วครับผม
ทำไมอ่ะทำไม
เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันจาก
ซีรีส์เรื่องนี้
ซีรีส์เรื่องหนึ่งครับผมอ่าพวกเราได้ไปร่วมรับเชิญเล่นด้วย
อ่า
ใช่
ฉากแรกครั้งแรกเราเจอกันได้เป็นในกองถ่าย
ร้านเหล้า
เออใช่ฉากฉากกินเหล้าครับผมเมากัน
นอนพื้นบ้างแล้วก็ยกขาขึ้นมาบนโต๊ะอ่า
แต่ว่าไม่ไม่ได้เล่นด้วยกันเลยนะไม่ได้คุยกันไม่ได้อะไรเลยใช่
อ๋อ เขาก็ว่าเจอกันเล่นเรื่องเดียวกันแต่ว่าไม่ไม่ได้มาแม
อ่า
ไม่ได้
ทช์กัน
ใช่
ไม่ได้มา
ใช่ไหม
ใช่
ถ่ายด้วยกัน รู้สึกมาคุยกันตอน
ไป
รอบสื่อ
รอบสื่อไปแบบว่าพบสื่ออะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นคนไม่มีคู่เหมือนกันในเรื่องทั้งคู่เออ
เออ
ก็เลยมาคุยกันอะไรเงี้ย
ก็เลยก็เลยมาคุยกันเรื่องนี้อ่า
อ๋อ
ก็เลยมาคุย
ครับ
เขาก็เลยมาเป็นคู่กันเรื่องนี้
กันนะ
โอ้ยนะ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพอพอหลังจากที่ได้ได้เคยเจอกันมาบ้างแล้วพอได้มาร่วมงานจริงๆแบบเป็นคู่กันจริงๆเป็นไงบ้าง
แต่ความจริงก่อนเราร่วมงานกันเราก็มี
พบปะพูดคุยกันบ้างอยู่แล้วแบบว่า
เรื่องนู้น
เรื่อง ไม่ไม่พูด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 เออ
เออครับผม
ครับก็พอเจอกันก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าตอนแรกสบายตอนแรกสบายใจก่อนที่เจอกันว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยได้เล่นกับพี่คนนี้ไว้เรารู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า
แต่พอ
ไอพี่คนนี้เว้ย
ขอบคุณ
ก็เขาก็เคารพกันในระดับหนึ่งแล้ว
เออ
ครับ
เออ
เออแต่พอได้เข้าฉากกันจริงๆก็เขินเออมันก็แปลกๆนิดนึงเนาะคนรู้จักกัน
นั่นเขินเลยพี่ดูนะ อ่ะยอมยอมรับตรงๆนะว่าอาจจะไม่ได้แบบดูทุกตอนหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ทุกคลิปอะฉันดูหมด
แต่ก็เห็นนะแต่ก็เห็น
ทุกคลิปฉันเก็บหมดเลยดีแต่นั่นคือเขินแล้ว
เออเขินนานนะเขินนะ
เซนเซนเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
เปลี่ยนคนเลยเหรอ
แก
อ่ะมาที่เซนก็ได้มาที่เซนก็ได้เซนครับ
เอามาที่เซน
เขามีเป็นคู่หมดเลยอะฮะ
เออ
โอ้ย
คู่เรา
เฮ้ยคู่นายอยู่นี้ไม่เหรออะไรนะ
เออ
ก็อย่างที่บอกไงครับเขามาเป็นคู่ ผมก็มาเป็นคู่
นี่
ยังไงฮะยังไงฮะ
ใจมาเป็นคู่ฮะ
เออ ฮัลโหล test ฮัลโหล test อ่ะไปเจอกันอะไรยังไงครั้งแรกตอนไหน
ได้ ได้ยินไหมฮะ อะไรฮะเสียงเพิร์นในใจอะครับ
ได้ยินอะไรฮะ แต่เพิร์ธพูดว่า
อ่า
หยุดเล่นสักที
อ่ะต่อต่อต่อยังไงบ้าง
ครับ